โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกเอามือเท้าเอวนะครับใส่สะโพกขวาซ้ายสลับกันเป็น quick slow นะเริ่มแรกไปขวาก่อนที่1 2ซ้าย3และพยักหน้าที่4และเหวี่ยงแขนขวาซ้ายสลับกันต่อเลยที่5 6ซ้าย7 8และมือลูบแขนขวาต่อเลยครับที่1 2ซ้าย3 4สะบัดหน้าที่5และ6และสะโพกนะครับที่7 8จากนั้นครับผมให้ปัดมือนะครับไปทางด้านขวาที่1 2สลับซ้าย3 4และย่ำขาขวานะครับที่5ซ้าย6มอง7 8สะบัดที่และค้าง1และปัดมือขวาลงครับที่2 3 4หัน5และพยักหน้าต่อเลยที่6 7 8จากนั้นครับผมกระโดดชูมือไปทางด้านขวาครับ1 2และซ้าย3 4และหมุนสะโพกครับไปทางด้านขวาที่5 6 7 8จากนั้นครับผมมือขวาพัดสะโพกขวา1 2ซ้าย3 4และสะผมขวา5 6ซ้าย7 8และถอยหลังเลยครับก้าวขวาที่ 1 2 ซ้าย
I could have my Gucci.
4 5 6 7 8และค้าง1 2มอง3 4และกระโดดที่5พยักหน้าที่6โอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้ว stand by 5 6 7สะโพกขวา1 2ซ้าย3หน้า4แขน5 6 7และ8ลูบ1 2 3 4หน้า5 6สะโพก7 8ปัด1 2 3ย่ำเลย5 6มอง7 8และ1ลง2 3 4หัน5หน้า6 7กระโดดครับ1 2 3สะโพก5 6 7และพัดครับ1 2 3สะผม5 6 7และถอยเร็ว1 2 3 4 5 6 7 8ครั้ง1มอง3 4 5หน้า6เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวลองกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยโอเคครับผมเตรียมพร้อมครับรอจังหวะ5 6 7สะโพกขวา1 2 3หน้า4แขน5 6 7 8ลูบ1 2 3 4หน้า5 6สะโพก7 8ปัด1 2 3 4ย่ำ5 6มอง7 8หน้า1ลง2 3 4หัน5หน้า6 7กระโดดครับ1 2 3สะโพก 5 6 7 8 พัด 1 2 3 4สระผม 5 6 7 ถอยเร็ว 1 2 3 4 5 6 7 8 ค้าง 1 2 มอง 3 4 5 หน้า 6 เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลง Made You Look นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเต้นแบบหน้านิ่งๆท่าเซ็กซี่เซ็กซี่นะครับก็สามารถฝึกได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับหรือยังเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย